จันทร์เขาสิไปเขาใหญ่เขาสิเอาจักบาท เออ เขาสิสตรีมไลฟ์สดบาทละ29 บาท นี่เจ็บกูเต่าเขาสิจัดหมอลำซิ่ง
ให้สตรีมไลฟ์สด สตรีมไลฟ์สดรับเรื่องต่อก่อน
ใครก่อน นี่เด้นี่ก็ล่ำสื่อวัดเมืองอย่างดีนี่
ชัดไหมคะทุกคน
วันจันทร์เขาใหญ่
สวัสดีค่ะ อุ้ยบ่เห็นคอมเมนต์เด้อบ่เห็นคอมเมนต์เด้อ
เอาสปายกันอยู่
อ่ะโอเค
โอ
เอา
้
ส่วนสปายมาก่อน
ย
พี่สปายเรียก
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับเรียง
วันนี้มีผู้ใดถือเลขบ่มื้อนี้
สวัสดีครับเรียง
ชัดค่ะชัดค่ะเลขแป้งไหมคะงวดนี้ มีใครรอเลขแป้งไหมคะ
เนตัน มาคุยกับพี่นี่ เอามาอยู่บัสสิเนตสตรีมไลฟ์สดบัตรละ20 บาท
มีไผถาเรียกแป้งบ่งวดนี้
รับเชิญ 30 บาทนะ
สวัสดีค่ะ
อ่า อุ้ย เนตันมา
เออมันเด็ดนะ
สิไปหนีซื้อ
แม่ เจ็บเรื่องรอ
มีใครรอเลขแป้งไหมงวดนี้
พาอีแม่ไปหลอก
ส่วนเจ๊แต๋วมาเตี้ย
ถูกโต๊ด 3ตัว เนตอะเขาจะเลขรูดเด้อ ช่วงนี้เนตก็เลยบ่ค่อยได้ว่างแนวฮานอยนะคะเดี๋ยวเราสิไปเราจะไปรัฐบาลงวดนี้หลายคนสงสัยว่า ลงกลุ่มไหนเอาเลขลงกลุ่มไหนนะคะคนที่ได้เลขนะคะเป็นแนวทางของเนทกับ ของเนทกับของแอดมินนุนะคะ จะเป็นคนที่บูชาแป้งธูปนะคะแล้วก็ลิปสติกแล้วก็เป็นสบู่นะคะ คนที่บูชาแล้วบอกแอดมินว่าขอเข้ากลุ่มนำนะคะขอเข้ากลุ่มแล้วแอดมินจะดึงเข้ากลุ่มนะคะ9บอกแอดมินขอเข้ากลุ่มด้วยนะคะครับ ลิปมีส้มมีแดงมีส้มมีชมพูนะคะตอนนี้สบู่นะคะทาหน้าได้นะคะสบู่เป็นสบู่ทาหน้าสบู่หน้าใสนะคะพี่299เหมือนกันนะคะข้างในนะคะมีเลขให้ลุ้นด้วยนะคะ
แม่ไม่ชอบ
แล้วก็แป้ง 590 บาทนะคะ
ห
ทำงานอยู่ครับ
นูชอบตังหนูชอบใจฟ้า
โอเค แป้งใช้ได้ทุกสภาพผิวนะคะแป้งใช้ได้ทุกสภาพผิวผู้หญิงผู้ชายใช้ได้หมดเลยนะพี่นะ แล้วแต่มาค่ะในกระซื้อลอตเตอรี่ไปคือกัน909ในกระซื้อไปคือกันได้ยังละ20ใบค่ะ แต่จะบอกว่าเลขสวยมากนะทุกคนนะคือเลขอะไม่ต้องกลับไปกลับมาเยอะเลยตามได้ตั้งแต่ฮานอยพรุ่งนี้ไปจนถึงนะคะทุกคนเนทขอให้ มา3ตัวตรงๆนะคะให้ทุกคนได้ปลดหนี้ปลดสินกันนะคะ ให้ได้เบิดหนี้เบิดสินให้ได้มีเงินพอได้ซื้อกับข้าวกับน้ำเนาะ การพนันนะคะบ่เคยเห็นผู้ใดด้วยนะคะแต่นี่เป็นแค่แนวทางนะคะอยากบูชาแป้งทักเพจได้เลยนะคะ พร้อมหรือยัง ขอให้ปู่เปิดทางขอให้ปู่ ได้รับรู้ถึงความแบบที่หนูอยากแบ่งปันจริงๆนะคะ ขอให้ได้เผยแผ่บารมีปู่ ขอให้เขา3ตัวโลด มา เลขนี้ค่ะ เอ้ยพี่กิฟถามเลขที่บ้านหนูใช่ไหมเมื่อกี้
พี่ตีกวนแม่
ใครเห็นเลขอะไรพิมพ์ขึ้นมาค่ะ ปู่เป็นคนที่ชอบคนมีพูดแล้วสัจจะวาจาพูดแล้วพูดออกไปนะคะรักษาสัจจะวาจาเจ้าของนำนะคะ
เอาเข้าใจจะบอดดู
เห็นไหมคะ
มันสิตีแก้วแม่ตีเปี้ย
พูดอะไรไว้แล้วทำด้วยนะคะทุกคนบางคนบอกว่า ถ้าถูกแล้วหนูจะไปทำบุญนะคะตั้งแต่งวดที่แล้วแล้วทีเนี้ยมีคนมาถามหนูว่าหนูทำอะไรผิดก็ไม่รู้พี่ แล้วหนูพูดแล้วหนูไม่ได้บนแล้วหนูไม่ได้แก้อะไรเงี้ยระวังให้ดีนะคะคนที่บนแล้วไม่แก้นะคะ
เอาเซอร์
บางครั้งอาจจะหลงหลงลืมลืมไปนะคะ อย่างพรุ่งนี้วันอะไรพรุ่งนี้วันอาทิตย์
บอกว่าคุณต้อง
จุดธูป36ดอกหน้าบ้านก็ได้นะคะดอกไม้กำหนึ่งน้ำแก้วหนึ่ง เป็นการขอขมากรรมทุกอย่างทุกสิ่งทุกอย่าง บางครั้งหลายคนบนแล้วไม่เคยได้แก้บนแล้วลืมบนที่นี้แล้วลืมบนแล้วได้แล้วลืมอะไรอย่างเงี้ยตรงบ้านเลขที่แกใช่พี่ตรงอะ ตรงเป๊ะเลยจ้ะ ธูปก็ปังนะพี่หนูจะบอกให้นะธูปอะ โคตรปังเลย
โอ้
ใครบูชาธูปไปส่วนมากไม่ผิดหวังนะคะ 98% นี่บ่ผิดหวังค่ะ
พิซซ่าเปลี่ยนสีผมสีดำ
ขอให้พากันถือค่ะขอให้พากันแบบมันๆเลย